ก็นั่งพูดอยู่คนเดียวตั้งนานนะครับ ก็ เปิดแพ็คไปครบแล้วนะครับ1แถวนะ นั่งพูดอยู่คนเดียวตั้งนานแล้วเราก็นึกว่ามันอัดอยู่ไม่ได้อัดนะครับ โถเอ้ย เมื่อกี้เราได้การ์ดแพ็คมาดีอยู่นะเมื่อกี้ ได้การ์ดดีมาอยู่ครับ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะไม่ได้อัดนะไม่รู้มันไปเลิกอัดตอนไหนเนาะ โอเค ก็กราบสวัสดีทุกๆคนอีกรอบหนึ่งนะครับก็กลับเข้าสู่ TCG Card Shop นะครับ Simulator นะครับ อันนี้เราปลดล็อกแพ็กการ์ดอันใหม่มาแล้วนะครับไอเราก็นึกว่าเมื่อกี้กดอัดมาแล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้อัดเนาะ ตอนนี้เราเปลี่ยนร้านเรียบร้อยนะครับเราขยับขยายร้านนะครับแล้วก็ เปลี่ยนมุมการ์ดนะ เชลฟ์ แล้วก็เอาโต๊ะมาไว้ตรงกลางนะครับ ที่เล่นเอามาไว้ข้างๆนี้นะครับไม่รู้มันจะเข้ายังไงนะครับไอคนในสุดเนี่ย เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ วันนี้ลบ 1,415.60 เพราะว่าเราซื้อการ์ดมาเยอะนะครับ แล้วก็ปลดล็อกด้วยนะครับ โอเคโล่งเลยนะเดี๋ยวเราจะเพิ่มโต๊ะตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเหมือน ในเวอร์ชั่นจำลองที่เราเล่นนะครับ แล้วก็เพิ่มโต๊ะในการเล่นการ์ดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูตอนนี้เราต้องหาเงินก่อนนะเงินเราหมดแล้วนะครับ นะ เขาบอกว่าการ์ดถูกมากนะครับ เห็นไหมพ่อค้าก็นี่เลย ดึงจากชั้นมาแล้วเสร็จแล้วก็เอามาฉีดแล้วก็เอาไปกลับไปคืนชั้นนะ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว54โอ้ได้99 EXP นะ ทอน 3.15 ครับ ทอน18 30ครับ ไอคนข้างในมันเข้าไปยังไงเดี๋ยวลองดูว่า ลองดูว่าคนข้างในมันจะเข้าไปยังไงนะ อ๋อมันก็เดินเข้าไปเลยนี่หว่า อ๋อแสดงว่าตั้งติดกันได้ ถอนโอ้โหทอน19นะ เหมือนมาแลกตังค์ โอเคเงินเรามี100กว่าละ เรามา ไล่เติมการ์ดเลยนะครับ การ์ดแพงเราจะยังไม่ขายเราจะขายการ์ดถูกก่อนนะครับ ขายถูกกว่าราคาตลาด อันนี้คือคอนเซปต์ของเรานะครับเราจะขายถูกกว่าราคาตลาดนะครับ เพื่อสร้าง ความคุ้นเคยกับลูกค้านะครับว่า ร้านนี้มันขายการ์ดถูกจังเลยวะอะไรอย่างเงี้ย โอเคคิวยาวแล้วนะ ครับ โอ้60ขอบคุณครับ XP 110เลยนะโอ้โห ทอน4ครับ มา ครับ โอ้เหมาหมดเลยว่างั้นทอน4ครับ ต้องสั่ง โอ้กล่องอันนี้มาเพิ่มนะ แล้วก็ สั่งเลย ซื้อ สั่ง น่าจะประมาณนี้นะ โอ้ ขอบคุณครับ 7.15 ถอน10ครับ เงินเราก็ต้องการนะครับแต่ว่าเลเวลจะต้องการกว่านะครับ โอ้ลูกค้าอ้าวแล้วทำไมไม่ต่อคิวมาทางนี้ล่ะ มาต่อมาทางนี้ทำไม มันซื้อยังไงให้ได้15โอ้โห XP ลุ่มๆ จะเลเวล13แล้วนะ 101.2 ผมครับ อ๋อ ถอน11นะครับ25ครับ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ มาตัวเหม็นมาแล้ว โอเค วิธีการทำเลเวลนะครับก็คือเราไม่ได้ขายของราคาที่มันโอเวอร์เกินไปนะครับ อย่างนี้ง่ายเลยนะครับ นี่มันยุงหรือว่าอะไร สวยนะ ตามราคาตลาดเลยตัวนี้ ง่ายดี อันนี้ก็2พอ ตัวนี้ตั้งไว้แล้ว อันนี้ 1.60 โอเค ไป แพ็คเดียวมันจะได้อะไรเฮีย มันต้องดวงมากๆนะ ไปเลยไม่ต้องวนนั่งนะที่นั่งเต็มแล้ว แน่นอนนะมันก็ต้องราคาดีอยู่แล้วนะ ครับ ตั้งการ์ดที่มันหลากหลายนะครับเพราะ ในอนาคตข้างหน้าเราจะต้องรีบเติมรีบเติมนะครับโดยที่ไม่ต้องมานั่งตั้งราคานะ เราไม่มานั่งตั้งราคามันก็จะง่าย โอเคตั้งราคาตลาดนะตัวนี้ อันนี้ ตั้งราคาตลาดเหมือนกันนะ สวยเลย ครับ 33รับเงินสดนะครับ45โอเค1.35 ไหนที่ราคาตลาดมันลงท้ายด้วย5ด้วย0นี่เราก็จะตั้งตามราคาตลาดไปเลยนะ โอเค 1.30 มาแล้วมาแล้วไอพี่เบนนี่มาตลอดเลย มันก็ราคาดีแหละ แต่ครั้นี้มาก็อาบน้ำมาด้วย นะ75 16.15โอ้โห เลเวลจะไปไหนอันนี้โอ้โห น่าจะมีสัก200 XP ไหมเนี่ย169 231นั่นไง ต่อไปเราจะซื้อโต๊ะมาเพิ่มนะ ซื้อเลยอย่าพูดเยอะ2โต๊ะเลยนะ นะ เห็นไง โอ้โห แจ่มแจ่มเลย เลเวล13แล้วนะครับ อันนี้เราปลดล็อกได้แล้ว15กล่อง16โอ้โห แพ็คนี้มันดีจัดนะโอ้ยนี่มันอะไรอ่ะ เฉพาะธาตุไฟ นะเฉพาะธาตุดินเฉพาะธาตุน้ำเฉพาะธาตุลมโอ้โห แล้วก็นี่เป็นการ์ดแพ็ค Basic Destiny ครับ โอ้โห Basic Destiny ปลดล็อกตั้ง 3,000 4,500 โอ้โห เกมนี้เล่นได้ยาวเลยนะเกมนี้ เล่นได้ยาวๆเลยนะ มัน3 ทุ่มแล้วนะก็ต้องกลับบ้าน โอ้ยปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวคนเดินเข้ามาอีก ไปอย่านั่ง นั่งทำใหม่เนี่ย เหม็นกับเหม็นน่ะ เดี๋ยวดูนะไอเหม็นมันเดินไปนั่งด้วยกันไหม มานั่งเลย แม่78ครับ ก็ปิดร้านเลย เดี๋ยวอย่าลืมจ่ายค่าไฟ โอเค ปิดร้านนะครับ มัน3แพ็คสุดท้ายนะ ขอลองเสี่ยงดวงสักหน่อย 1อ๋อนึกว่า110นึกว่า100ที่ไหนได้10เดี๋ยวเรามาตั้งราคาการ์ดกันก่อนนะ จะได้ไม่ต้องรีบนะครับ โอเค ตอนนี้ราคาสวยอยู่แล้ว อันนี้ 1.24 ตั้ง 1.2 พอ อันนี้ 1.26 1.25 ราคาไม่สวยไง ตัวนี้ เอาตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ และตัวนี้แล้วกันนะ โอเค 1.2 ก็ 1.2 ไหนอีก 1.25 โอเค ขาดอีกกี่ใบ 5 6 ขาดอีก6ใบนะครับ ใบไหนดี ใบนี้หนึ่งก่อน อันนี้ยังไม่ได้ตั้งแน่นอน อันนี้ก็ยัง ใบนี้ก็ยัง อันนี้ล่ะ อันนี้นะ6ใช่ไหม1 2 3 4 5 6เอาไปนี้ตั้งแล้วเหรอ โอเค1อันนี้1อยู่แล้วนะ อันนี้ก็1อันนี้ก็ 1.5 โอเค มันต้องมีสักโต๊ะหนึ่งเนาะ อันนี้เอาไว้ทำอะไร อันนี้มันได้น้อยอ่ะ นี่อะไร โอ้โหมีโต๊ะแบบใหม่ด้วย ก็จะมีแบบตู้กระจกนะแล้วก็มีโต๊ะโอ้โห โอ้โหเชล โอ้ โหแล้วมีตู้โชว์การ์ด ปลดล็อกเลเวล50โอ้โหยาวเลย ยาวเลยนะ โอเค เดี๋ยว ตู้ในก็เดี๋ยวขอเป็นแบบ การ์ดแบบแรๆได้ไหม หน้านี้แล้วกันนะ มี10อันเนาะ อันนี้ไปแล้ว1 6เต็มมือเต็มเพราะว่า อันนี้ก็ นะ อันนี้โอเคตามราคาตลาดนะ จะตั้งราคาตลาดหมดเลยนะครับ นี่การ์ดแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ ตั้งราคาตลาดหมดเลย โอเค ต่อไปเราจะมาทำอะไรกันนะ อันนี้ปลดล็อกเลเวล15เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องซื้อ shelf นะ เพื่อที่จะซื้อไอ้พวกนี้ด้วยนะฮะ ต้องซื้อไอ้พวกนี้ด้วยนะ ก่อนนี้อะไร โอ้อันนี้ปลดล็อกตั้ง500นะ นี้ปลดล็อกเลเวล14อันนี้อะไร มันเป็นซอง แต่ ซองเหรอ โอเค มันจะมีตุ๊กตานะโอ้ตุ๊กตา เวอร์ชันจำลองนี่มีแค่ข้างบนนะ แต่ว่าเวอร์ชั่นเต็มโอ้โห โอ้โห อันนี้คือเครื่องหมายอะไรเอ่ยนี่คืออะไร ต่อไปเราจะมา ซื้อ shelf นะครับแล้วก็มาปลดล็อก accessory นะแล้วก็ตุ๊กตาเนาะเอาตุ๊กตามาวางขายบ้าง แล้วก็ เราอยากจะได้ โต๊ะทำงาน เอามาทำอะไรอะโต๊ะทำงาน แล้วก็อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไร เครื่องพ่นดับกลิ่นในร้านนะประมาณนั้น ก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะถ้าสมมุติว่ามีไอ้เจ้าตัวเหม็นหรือว่าซอมบี้เข้ามานี่มันจะ ดับกลิ่นให้เลยไหม โอเค สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะครับสำหรับ EP นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอันนี้เป็น EP ที่6หรือ7แล้วนะครับ ก็เราได้การ์ดแพ็คใหม่มานะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรหลายๆอย่างต่อนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ กราบลาไปก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะสั้นหน่อยนะเพราะว่าเราก็นึกว่าเรากดอัดไปแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ได้อัดตั้งแต่แรกนะครับ การ์ดที่เราได้มาวันนี้นะครับ ที่จาก EP นี้นะก็จะมีการ์ดแบบดีๆหน่อยนะเดี๋ยวเราไปหน้าแรก นี่นะครับ ไอ้การ์ดใบนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้ยังไม่ได้ขายนะครับ การ์ด 69.73 42 อะไรเงี้ย 30 กว่า 15 เนี่ยครับ 29 นี่ยังไม่ได้ตั้งขายนะครับ เรายังมีการ์ดดีๆขายอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังทำเลเวลอยู่นะครับ ทำเลเวลคิดว่าถ้าเราเลเวลเยอะขึ้น เราอาจจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสขายการ์ดแพงๆได้มากขึ้น ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค สำหรับ EP นี้เราก็จะต้องลากันไปก่อนนะครับ เรามาพบกันใหม่ EP หน้าครับผม